เกิดปัญหาเรื่องของเงินหมุนไม่ทันในการใช้จ่ายในแต่ละวัน อย่าเพิ่งตกใจไปครับ อย่าใจร้อนรีบไปกู้เงินนอกระบบ หรือว่ากู้กับแอปเถื่อน วันนี้เรามีหนึ่งที่ที่น่าจะช่วยกันได้ในยามนี้จริงๆนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ที่หาเช้ากินค่ำถ้าจะให้เปรียบกับที่นี่นะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนที่ดีของเราได้คนหนึ่งเลยละกัน สวัสดีครับอยู่กับเรา Offline Channel เช่นเคยนะครับ และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำอีกหนึ่งสินเชื่อละกัน ให้กับคนที่ทำมาค้าขายนะครับ หรือว่ากลุ่มคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับ ในสินเชื่อประเภท Nano Finance ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่นานนี้เองนะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย หรือว่าอาชีพอิสระต่างๆนะครับพ่อค้าแม่ค้า งานรับจ้างทั่วไป ก็จะไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้แต่อย่างใดนะครับ ขอเพียงแค่มีอาชีพทำอยู่จริงก็พอแล้ว สินเชื่อในวันนี้นะครับที่เราจะมาแนะนำกันก็คือสินเชื่อ Nano Finance จากเมืองไทยแคปิตอลครับ ซึ่งก็หาตัวเขาได้ไม่ยากนะครับ เขาก็อยู่แถวบ้านเราเนี่ยแหละ ก็น่าจะมีตามตึกแถวตามตลาดในอำเภอนะครับ หลายคนนั้นคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าสินเชื่อที่จะมาบอกกันในคลิปนี้นะครับ จะเป็นสินเชื่อตัวใหม่ ตัวใหญ่ล่าสุดเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่จะสมัครเลยเนี่ยในส่วนของการอนุมัตินะครับ อาจจะไม่ได้ทุกคนเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าเกณฑ์ในเงื่อนไขของเขาด้วย หลักๆแล้วนะครับก็จะต้องมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีครับ และที่สำคัญนะครับต้องเคยเป็นลูกค้าเก่าของเขามาก่อน มีการผ่อนชำระกับเขามาแล้วนะครับ อย่างน้อย ห้า เดือน สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ควรจะต้องไม่มีแบ็คลิสต์นะครับที่ติดอยู่กับบริษัทเมืองไทยแคปิตอลหรือว่าในเครือของเขานะครับ แต่ข้อดีของเขานะครับก็คือเขาจะไม่ต้องใช้คนค้ำประกันแต่อย่างใด ไม่ต้องใช้หลักประกันครับ ในเรื่องของดอกเบี้ยนั้นก็น่ารักมากๆ ในอัตราที่เห็นอกเห็นใจกันเลยทีเดียว คิดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นครับ และก็เป็นแบบลดต้นลดดอกด้วยนะครับ การผ่อนชำระนะครับก็ให้กันได้นานสูงสุดเลยครับ ผ่อนกันได้ยาวๆถึง ห้าสิบ เดือนด้วยกัน หากใครสนใจนะครับ เรามาดูวิธีการสมัครกันเลย วิธีการสมัครนะครับ ง่ายๆเลยครับ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วเดินทางไปที่สาขาของเขาได้เลย ที่อยู่ใกล้บ้านของเรานะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามองไปตรงไหนเนี่ยก็เจอเขาแน่นอนกับเมืองไทยแคปิตอลครับ เตรียมเอกสารหลักๆไปครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และสำหรับคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะครับ หรือว่า ทำอาชีพอิสระ สามารถที่จะถ่ายรูปกิจการนะครับที่เราทำให้ชัดเจนนะครับ และติดตัวไปให้เขาดูด้วยครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ และต้องการจะใช้เงินกันจริงๆนะครับ ก็อยากจะให้ไปหาเขาได้เลยครับ ที่สาขาใกล้บ้านของเราเองครับ เพราะว่าในตอนนี้นั้นเขาก็ไม่ได้มีการที่จะให้สมัครแบบออนไลน์นะครับ ต้องการที่จะพูดคุยกับเราโดยตรงเลยดีกว่า และก็ถือเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะครับ ที่เราจะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาแบบโดยตรง เพราะว่าในเรื่องที่เราจะได้รับการอนุมัติ หรือว่าได้รับเงินตรงนั้นเลยหรือไม่เนี่ย ก็จะได้รู้กันที่นั่นวันนั้นเลยนะครับ ยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และสมหวังกันทุกคนครับ คลิปนี้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ใครคิดว่าดีและมีประโยชน์กับทุกคนอย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Offline Channel ของเราไว้ด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ จะเป็นเรื่องราวของเงินหรือสินเชื่อตัวใด เราจะนำมาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ